เครื่องนี้รับเองประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บอกสำหรับคนที่แบบอยาก stream เกมแล้วแบบจบๆ เอาจริงแล้วจบๆ โดยที่ใช้งบประมาณไม่เยอะนะครับ นี่คือ ไอ ห้า สิบสองสี่ร้อย ไม่ใช่ สิบสองสี่ร้อย ธรรมดา เป็น สิบสองสี่ร้อย non F non F มี iGPU มี Intel มี Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดสามศูนย์ มี Quick Sync มี Encode Video สิบสองสี่ร้อย เอฟ มีดีกว่าอย่างเดียวคืออะไรครับ ราคาถูกกว่านั่นเองเนาะ แล้วอันนี้คือ ไอ ห้า สิบสองสี่ร้อย non F แล้วก็มี Heatsink เดิม Stock Cooler เอ็ม เอส ไอ Pro บี หกศูนย์ เอ็ม E ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM สิบหก กิก อาร์ จี บี จาก Kingston Fury Beast ตัว อาร์ จี บี แล้วก็การ์ดจอนี่เป็นตัวแปรตัวแปรเลยนะครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ จาก เอ็ม เอส ไอ ตัว Ventus โอ ซี นั่นเอง RAM สิบ กิก นั่นเองนะครับ Power Supply เหมือนเดิมนะครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold แล้วก็ Storage เป็น ดับเบิลยู ดี Black ห้าร้อย กิก Read Speed ห้าพัน เมกนั้นเครื่องนี้เอาจริงๆแล้วรวมส่ง สี่หมื่นสามพัน รับเอง สี่หมื่นสองพัน ก็ไม่เท่าไหร่ เป็นของใหม่ด้วยย้ำอีกรอบนึงนี่คือของใหม่ประกันเต็ม สาม ปีนะครับ ของใหม่ไม่ผ่าน